ตามโปรแกรมของสหกรณ์เขา ทุกคันนะทุกคันต้องอบรม
นี่กำลังอบรมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ได้อบรมแล้วคือเล่าสู่กันฟัง ลาดยาว38คน ขาดไป2เหลือ36แม่วง7คน7คน นะครับ เพราะฉะนั้น ที่มาบัตรคันนี้กรรมการสหกรณ์ก็มีผมบุญนำแล้วก็ท่านพอสุระมี2คน อยู่ด้านหลังคนคุมหน้าคนหลังคนนึง ส่วนเจ้าหน้าที่สหกรณ์ ผมประกาศไปแล้ว เขาบอกสวยไหมบอกสวย <laughs> ก็นี่ชื่อเล่นชื่อแสบเอาชื่อแสบนะแล้วก็นี่ชื่อแยม อันนี้ ฝ่ายคอมพิวเตอร์อันนี้ฝ่ายกฎหมายไม่อยากปรึกษาแล้วฝ่ายกฎหมายฟ้องร้องยึดทรัพย์ อันนี้เราไม่เอา
ไม่เอา
นะครับ เรื่องที่จะประชาสัมพันธ์คือ วันที่9สิงหาเนี่ย ของลาดยาวประชุมสัญจร ค่าเบี้ยเลี้ยง ที่ประชุมคนละ200บาทนะ แต่ถ้าเฮียใช้ไม่ตีรถไปลาดยาวสมัครที่นครสวรรค์ได้ เบญจวรรณสมัคร ตรงไหนก็ได้ที่ในเมือง นะครับที่ในเมือง ตอนนี้ฟังไปด้วยแจกตังค์ไปด้วยมันรู้เรื่องไหมรู้ เอกสาร
สมัครไปในวันที่เท่าไหร่คะ
4 ถึง 28 มิถุนาครับส่งไปสมัครได้ที่ผมเขียนใหม่200เหมือนกัน พิจารณาเดือนละครั้ง
สวยดีว่ารถเนี่ย สีสันสวยจัง
หมดเขต30 กันยา
เดี๋ยวจะได้ฟังเพลงเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นแห้วนะครับ
ดับที่เท่าไร
หาไหนแล้วเนี่ยน้องรักเฮ้ยนายเว้ยหวัดดี
ปลอดภัยนะปลอดภัย ไอ้ร้อย
รางวัลที่หนึ่งนะ
ไม่เหมือนกัน
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง
เอารางวัลที่หนึ่งเลย
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ค่ะ โชคตอนท้อง0205
คันนี้นะ คันนี้นะรถเราอ่ะ
ซื้อหวย รอให้เขาไปรับอีกคันนึงเลย
ค่าโดยสารด้วยครับ
อะไรคะ
วิดีโอเอาเล่นกล้องหน่อย
เดี๋ยวจะขับเองนะ
ใครพูดก่อนคนนั้นคือคำสั่งนะ
ขยุ่มแกล้งคน
มาดูไกลๆยืนดูยาวๆมายืนดูยาวๆลืม
ดีพอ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 ดีไหม ไปเลยค่ะ อ๋อเนี่ยเขาก็ส่งแค่ตรงนี้แน่แต่เราอยู่ไกลกันเดี๋ยวขากลับเดินซื้อของนะ อุ้ยนี่ เบียบเบรกช่วย
ต้องรอแป๊บนึงครับขอบัตรด้วยนะครับขอบัตรด้วย เชิญครับ
เดินไม่ไหวก็ขอให้รถก๊อฟ
แข็งแรงแล้วก็เล่นดนตรีไทย
เขาล่องหันเขาล่องหันนั่น ต้องไอ้ภาพหลานลงไปดู
ขนำหลายๆมันสิสวดมาสิเบิดเลยนี่
เดี๋ยวมา
ติดมาปะล่ะ ใช่ตักอาหาร เมื่อกี้
พี่เก๋พี่เอ๋ไปตามต้องตามไปที่
ยกโคกนะแม่ครัว
แซ่บๆไทยก่อนนะคะอันนี้ตำไทยไม่เผ็ดนะจริงๆนะ น้ำปลา
แต่ไม่สามารถเปิดโต๊ะอาหารเพิ่มเติมได้กรุณานั่งให้เต็มโต๊ะกันด้วยนะจ๊ะโต๊ะที่นั่งเราจัดเป็นโต๊ะละ8 ถึง 9 ท่านนะคะนั่งได้เลยนะคะจับจองที่นั่งกันได้เลย
ผู้แทนสมาชิก สหกรณ์ออมทรัพย์ครู นครสวรรค์จำกัดนะครับได้มา เมืองจันทบุรีนะครับเมืองที่มีประวัติศาสตร์ เรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับที่มาในวันนี้เรียนเชิญมาแนะนำตัวเองเลยนะครับทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมพีรชัยโชคสมัยครูจุ้ยตาคีครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครสวรรค์ถือว่าเป็นครอบครัวสหกรณ์เราอยู่ด้วยกันด้วยความ
รู้จักมากมายหลายสถานมาวันนี้ด้วยจิตใจเบิกบานขอทุกท่านสุขสราญสำราญเอ่ย
สวัสดีครับผมสุรักษ์ทวีผลนะครับอาจจะหน้าตาดีกว่าเขาหน่อยนะครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกเขตทุกเขตสถาน
นะครับสำหรับสมาชิกผู้แทนทุกท่านนะแล้วก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุข
สวัสดีครับ ผมวิสุทธิ์ อภัยพันธ์ครับกรรมการเขตสรรหาที่ 14
เรียนสมาชิกผู้แทนสหกรณ์ที่เคารพครับผมบุญนำศรีตละหฤทัย คิดอะไรไม่ออกบอกพ้องบุญนำ
ธนูเกตปานนะครับมาจาก บรรพตพิสัยนะครับเป็นตัวแทนของเขต 7ครับ
ครั้งนี้ทุกท่านนะครับซึ่งผู้ตรวจสอบทั้ง 5 ท่านนะครับประกอบด้วย ให้แนะนำตัวเองครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับผมชาวลิตที่สาครครับผู้ในการ โรงเรียนอนุบาลปากฟ้านะครับขอ
คุณชูนิมิจิตรครับ
ผมพิษณุวัฒน์พรพนม อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองกรด
สวัสดีค่ะนางสาวทิพยสุอังคจันทร์นะคะ เป็นผู้ตรวจสอบกิจการเขตสรรหาทั่วไปค่ะ
โอเค วันนี้เอานิดนึงนอกเรื่องนิดนึงขอคนหน้าตาดี คือวันนี้มีคนถามผมเยอะทั้งวัน ถามผมเยอะเลยทั้งวันเลยว่าเนี่ยคืออะไรหันหลังกันแล้วดูหน้าเราเนี่ยดูหลังเนี่ย วันนี้คืออะไรถามผมทั้งวันเลยเช้าถึงเย็นเลยเนี่ย มีใครยังไม่รู้ไหมครับเดี๋ยวผมจะเฉลยเลยตอนนี้เลย NSW หรือ W เนี่ย เอาหันหลังหลัง นครสวรรค์ ใช่ไหม ตัว T ก็คือ Teacher ตัว S ก็คือ Saving ที่แปลว่าออม CO ก็คือ Cooperative พอรวมมาแล้วก็เป็นนครสวรรค์ Teacher Saving Cooperative โอเคนะครับ ผมสมเกียรติ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านประพันธ์นะคะ ขอกราบสวัสดีพี่เพื่อนน้อง ชาวครอบครัวสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครสวรรค์จำกัดทุกท่านค่ะ
เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000 บ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกความเมา บอก
รำรำรำมาสิมารำกับพี่ รำวงสระบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไปมาเถอะนะสามคืนวันอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี พระบาทคนดีนะเขารักตัวจีนกับหนุ่มเมืองเดียววิหารแดนใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวก็คอยคู่รำ คนโสดอยู่ตรงไหนขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า โบราณตำนานเป็นมาโลกันไว้ว่าที่ฟ้าฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยกันทำไรนา ถ้ามองอิจฉา เมื่อไรจะได้วันตาอยู่เคียงข้างกาย
ผมยาวสีขาวเก่าจัดยังไงอ่ะก็เปรี้ยวเลี้ยวเมาดังมีเราคอยนั่งพักพี่ เราต้องยังหาดูกันไม่ได้ ก็นั้นไปแล้วสั่งใจน่าจะรู้
และจะจีบมาลายปวดให้เธอเราเป็นคนสุดท้าย
ถ้าไปเจอกันรอบแรกก็ลอก รอบแรกก็ไม่ไปเหรอแล้วเล่นน้ำนี่
ไม่เลย
ไม่เล่น ดีแล้วล่ะ
ฟังข้างยายังเตือนฝันไม่เลือนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามขอไว้เตือนใจฟัง
ปากคำขอโทษ ไปยัง
เขาไปตรวจ3-4 ครั้ง แต่เขาบอกว่ายัง ไม่ อยู่ในมาตรฐานที่ได้ ยัง ต้องรักษา
โอ้ยอดรัก จะโจรจะคง ให้ ฝากเรา ฉันใจว่าเธอไม่สัญญา รักกันผู้เพื่อน ความดี หรือดีก็มี
วางคนมีพันยา ที่ห้าข้อสามห้ามแวะเวียนก็เป็นนักเรียนเคยท่องมา บอก
ขอบคุณที่ทัก นานนักยังพอจำได้ นึกว่า เป็นใคร คงสบายดีทุกเวลา
จะจน กุ้งใจ ป่านทำไมนวลยังไม่มา ไม่เคยผิดนะนวลไม่เคยขัด เวลา นักไป ไม่มา ที่ มาผูก รอ
ล้อมรั้วทำสมประตู
ติดป้ายให้คนร่ำลือ สถานีคือสุสานของฉัน ใจสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไร อย่า ให้โชคดีไว้มีโอกาสพบกัน ความสุขสนุกสนานชื่นบานใจในวันนี้นะคะเราก็จะเก็บไว้เป็นความทรงจำ ครั้งหนึ่ง ได้เวลา เข็มนาฬิกาหลังหก ตั้งใจงด เสียงเพลงบรรเลงเสียที หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน